สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาที่ Jungle De Cafe บ้านถวาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งก็จะมี 2 โซนใหม่นะคะ ก็คือ Buffalo Island แล้วก็ Adventure Park ค่ะ เขาก็จะมีรถตู้นะคะ รับส่งจากลานจอดรถไปยังจุดต่างๆด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ Adventure Park นะคะ ซึ่งมีเครื่องเล่นให้เล่นเยอะเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งบนรถตู้ชมวิวกันอยู่นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นี่ไปหาอะไรกินที่คาเฟ่กันดีกว่าค่ะ และตอนนี้รถตู้ก็มาส่งเราถึงที่หน้าคาเฟ่แล้วนะคะ และที่นี่ก็คือ Jungle De Cafe Buffalo Island ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำนะคะ แล้วก็แพ็กเกจของเครื่องเล่นต่างๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูกาแฟนะคะ แล้วก็เมนูอาหารค่ะ เราก็จะสั่งกาแฟกันตรงนี้นะคะ แล้วรอเขาเรียกคิวเพื่อมารับกาแฟค่ะ ช่วงที่รอกาแฟเราก็มาเดินดูของที่ระลึกกันนะคะ ก็จะมีเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็เครื่องจักสานทั้งหลายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มแล้วก็เสื้อยืดที่ระลึกของ Buffalo Island นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน indoor นะคะ มุมนี้ก็เป็นเหมือน signature ที่มาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน outdoor นะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ กาแฟที่สั่งในวันนี้ก็คือคาปูชิโน่เย็นนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้มาดื่มกาแฟเย็นๆชื่นใจแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเที่ยวกันต่อนะคะ ตรงฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นโซนของรีสอร์ทบ้านพักนะคะ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ คือวิวดีมากเลยอะเหมือนมาเที่ยวทะเลหรือว่ามาที่เกาะเลยค่ะ ตรงนี้ก็นั่งเล่นนอนเล่นแบบชิลๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้น2กันนะคะ ชมวิวมุมสูงจากชั้น2ไปนี่ก็สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเครื่องเล่น adventure ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอคอยสำหรับเล่น zipline ค่ะ คือถ้าที่นี่เสร็จสมบูรณ์ 100% เมื่อไหร่ก็คงจะอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ มายืนดูเขาเล่น coaster cart แล้วรู้สึกว่าน่าเล่นเหมือนกันเนาะ ตอนแรกก็กะว่าจะมาหาอะไรกินที่คาเฟ่อย่างเดียวอะนะคะ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วอะลองเล่นซะหน่อยดีไหม ทดแทนที่ไม่ได้เล่นในวัยเด็กเนาะ คือว่าสนุกมากเลยอะ ต้องมาลองเล่นกันนะจ๊ะ เล่นเสร็จก็หัวฟูแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็มาพักผ่อนที่ Jungle De Cafe หางดงได้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ
Okay.